สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งระบบพลังงานโซล่าเซลล์ใช้งาน ไฟฟ้ากลางวันกันนะครับ 3.3 กิโลวัตต์ แผงโซล่าเซลล์ 340 วัตต์ 10 แผง นะครับอยู่บนหลังคา ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ พลังงานในช่วงแดดดีๆประมาณ 3 โมงเย็นเราเริ่ม test ทดสอบกันมาตั้งแต่ตอน 3 โมงเย็นนะครับได้ 1,280 วัตต์ นะครับ ก็แดดตอนนี้ก็เริ่มอ่อนแล้วแต่อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ตอนนี้ 5 โมงเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้วนะครับได้ที่250เท่าไหร่เนี่ย220นะครับ220 วัตต์ แผงก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงด้านนอกกัน ห้องนี้ อากาศจะเย็นนี่ครับทีมงานช่าง
หลับนะครับร้อนจัด
ห มดแรงไปแล้วครับเนี่ย
ร้อนร้อนมาก
ใก ล้มรณภาพ <laughs>
ยัง
ยังใช่ไหมเดี๋ยวดูแผงอยู่ด้านนอกนะครับอยู่บนหลังคา นะครับ10 แผง เดี๋ยว ก่อนจะดูแผงได้ต้องเดินหามุมก่อน เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โหเมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายแผงเลย นี่ครับแผงอยู่บนหลังคานี้นะครับตอนนี้แดดอ่อนแล้วครับ การวางแผงก็ ผิดทิศไปนิดนึงนะเพราะว่า สถานที่อำนวยได้แค่นี้นะถ้าฝั่งโน้นก็จะล่มเยอะนะครับ แต่ก็ได้อยู่ นะได้อยู่นะครับ อากาศร้อนอากาศแรงแบบนี้ ท่านใดสนใจในเรื่องเกี่ยวกับระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ลดค่าไฟในช่วงตอนกลางวันเน้นนะครับตอนกลางวันนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ไม่มีแบตเตอรี่ 0892722443 ID Line 0947039911 นะครับตอนนี้แดดนี่ครับ ครับอากาศร้อนดูแลสุขภาพกันนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ